ตัวต่อไปนะคะ แสนล้านค่ะ อีกไม่ช่วยกันเลยเหรอ
อยู่นี่
ทำนี่ดูสิจับกันสักหน่อย
แสนล้านนะครับตัวนี้เป็นของวรรณรัตน์ฟาร์มนะครับอยู่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเป็นทายาทของเจ้าซุปเปอร์เฮงนะครับแม่คือแม่นกแก้วแชมป์เป็นลูกสาวของแชมเปี้ยนอีสานนะครับปัจจุบันอายุ 18 เดือนนะครับตัวนี้นะครับเป็นการผสมผสานกันของระหว่าง ซุปเปอร์เฮงทายาทมาริโอนะครับส่วนนกแก้วนะครับเป็นลูกแชมเปี้ยนอีสานนะครับความโดดเด่นของแชมเปี้ยนอีสานเนี่ยที่เรารู้ๆกันอยู่คือเป็นวัวที่สันดั้งคมนะครับท้องใบเปิดกว้างครับเป็นงัวลำตัวหนากว้างลึกนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นลูกของซุปเปอร์เฮงซุปเปอร์เฮงคือทายาทของมาริโอนะครับงัวตัวนี้เป็นงัวที่ ต้องบอกว่าพื้นตัวสวยนะครับเป็นงัวพื้นตัวเฟรมตัวดีนะครับหน้าลึงกระชับนะครับโครงสร้างดีปัจจุบันอายุ 18 เดือนนี้ถือว่าโตได้สมส่วนตามอายุของเขานะครับ งัวตัวนี้นะครับต้องบอกว่า จะพูดว่าไงดีอะ ตัวเนื้อนี่เขาได้มาทางพ่อไอ้ทางฝั่งแม่นะใช้เป็นอีสาน
ไม่เนื้อ ใช่ใช่
ปึกแผ่นดีนะครับนี่แค่รอความรัดกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อย
ใช่แล้วพอขยายเต็มร่างแล้วเดี๋ยวเนื้อมันมา
มาตัวนี้จะเป็นงัวเฟรมกลางๆครับอาจจะไม่ถึงกับใหญ่โตบึ้มบ้ามแต่เป็นงัวกว้างหนาลึกนะครับงัวตัวนี้
ค่ะ